สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแคนะครับ คลิปนี้เรามาดูการเพาะต้นกล้าไม้ป่านะครับ หรือว่าเพาะกล้าไม้เศรษฐกิจ ผมจะให้ดู2ชนิดนะครับ วันนี้นี่นะครับ ชนิดแรกก็คือต้นนนทรีนะครับ นนทรีเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ นี่นะครับ วิธีการเพาะก็คือเราซื้อเมล็ดมานะครับ แล้วก็มาเพาะในกล่องนะครับ ควบคุมอุณหภูมิความชื้นนะครับ เมื่อเมล็ดงอกนะครับ เราก็มาเพาะลง เอาต้นกล้ามาเพาะลงในถุงเพาะชำนะครับ นี่นะครับ นี่คือต้นนนทรีนะครับ นี่ให้ดูนะครับ กล้าไม้เศรษฐกิจที่เราเพาะเองนะครับ นี่นะครับ ต้นนนทรีนะครับ อันนี้เมล็ดนี่มีเริ่มงอกแล้วนะครับ พอเมล็ดงอกก็ใส่นำมาใส่ต้นถุงดำเพาะชำนะครับ อันนี้ชนิดแรกนะครับชนิดที่2มาดูต้นพยุงนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ต้นพยุง นี่เราเพาะในกล่องนะครับ เริ่มงอกเราก็จะนำมาลงในถุงเพาะชำถุงดำต่อนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือต้นพยุงนะครับ ไม้เศรษฐกิจที่เราเพาะไว้ปลูกนะครับ นี่นะครับ ไม้พยุงนะครับ เราซื้อเมล็ดมาแล้วก็เพาะพองอกก็นำไปปลูกในถุงดำเพาะชำไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นพะยุงนะครับ จากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแค สวัสดีครับ